กราบสวัสดีสบายดีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อจ้ะ ตำแตง ใส่มาม่าจ้ะพี่น้องจ้ะ กินกับปีกไก่ทอด เอหางหางปีกไก่ทอดน้องโบแมนบะปีกไก่ทอด ผักของเราก็มียอดมะเกษตรอ่อน ต้นหอมผักกาดขาวกระหล่ำ โครงไก่ โครงไก่ไม้ละสิบบาทจ้ะพี่น้อง ใหญ่มาก ไม้ละสิบบาทพี่น้องเอ้ยแซ่บมากกินกับส้มตำนี่แซ่บมากๆพี่น้องเลย โอ้ย ชอบกินหนังมันพี่น้องจ้ะ แซ่บ สวัสดีป้าลุงหรือเปล่า สวัสดีค่ะ อืม <laughs> มาจ้ะพี่น้อง ก่อนสิลงมือกินก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดมากระดิ่งให้ในเด้อจ้า ลืมแล้ววันนี้ว่าจะสร้างคอนเทนต์ซะหน่อย ไม่ได้สร้างแล้วพี่น้อง <laughs> มือใหม่มือใหม่เนาะ ว่าสิอ่านเล่าประสบการณ์เนาะ ลืมเลย <laughs> มือใหม่มือใหม่ มื่อนี้กินข้าวก่อน ข้าวแข็งแล้วตอนข้าวเย็น อะไรอ่ะ โอ้ยยังไม่ทันมากินกับเพชรแล้วพี่น้องเลย แล้วก็เส้นหมี่ลวกจ้ะพี่น้อง โอ้จัดหนักจัดเต็มหน่อยพี่น้องจ้ะ มาเด้อมาเด้อ ตำแตงใส่มาม่าจ้ะ แตงปลูกเองจ้ะพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ อืม แซ่บ อืม แซ่บ ยี่สิบบาทได้ต้องเยอะพี่น้องเออ ก็เลยซื้อ ถูกดี แต่อร่อยนะจ๊ะ ทอดกรอบๆแต่ว่ามันไม่กรอบเลยตอนนี้ ทอดเสร็จตั้งนานนะ ดารายูทูบเบอร์เนาะกว่าสิทำอะไรเสร็จไม่ใช่เรื่องง่ายพี่น้องเลย อืม อืม อร่อยไหมลูก อืม
อืม
เส้นหมี่จ้ะพี่น้อง
เอา
อืม
เอาลูกเอา
กินข้าวก่อน อร่อยไหมลูก
เอาไก่ไก่ เดี๋ยวมันติดข้อนั่นนะ
กินข้าวด้วยลูก เสียงพัดลมอาจจะเข้าก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง
เดี๋ยวเร็ว นี่เขาไม่ไหลเลย
อืม มันร้อน อืมน้ำบักหลายๆไปใส่เบิดเนาะน้ำกระดาษเส้นมาม่าดูดเบิดแล้วพี่น้องเลย อืม อืม แซ่บ แสดง มันคือการแสดงนะพี่น้องชีวิตจริงเรียบร้อยเรียบร้อย อืม อืม หยิบมาลูก ดูกับพ่อลูก
อืม อ่ะอ่ะ ไปมันจะช็อต
อืม นั่งลงลูกนั่งลง เผ็ดไหม บอกป้าลุงได้แซ่บไหม แซ่บอร่อยมากค่ะ บอกป้าลุงดู กินข้าวให้อิ่มลูก หนังทั้งกระดูกอ่ะแซ่บพี่น้อง อันเนี้ย แต่งจะไปอย่าเพิ่ง แต่งปลูกเองจ้ะ ได้กินอยู่ แต่งปลูกเองก็ได้ ได้กินหลายหน่วยตึก นั่งลงลูก นั่งลงเดี๋ยวป้าลุงให้แล้ว อืม เดี๋ยวป้าลุงซื้อให้ลูก ให้ป้าลุงกินน้ำไหม คลิปนี้ก็ไว้สำนี้เลยจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะจ๊ะขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจจ้า บ๊ายบาย